เจ้าคอยช่วยเหลือข้าโดยไม่เคยไถ่ถาม ข้าไม่มีวันลืมความรักของเจ้าหรอกฉันนะ แต่เราต้องพรากจากกันแล้ว
ที่ข้าไม่ไถ่ถาม เพราะเจ้าหญิงยโสธรากำชับว่า ข้าต้องอยู่กับท่าน
ว่าไงนะ นี่แปลว่า ตอนนั้นโคมายังไม่หลับ
ขออภัยเถิดเจ้าชาย ท่านจะตัดผมทำไมอ่ะ
ก็นี่ไง ความรักต่อข้าทำให้เจ้าน่ะเจ็บปวด ในเมื่อข้าจะแก้มัดปมทั้งหมด ทำไมต้องห่วงเส้นผมด้วยล่ะ
ข้าไม่ยอมให้ท่านตัดผมหรอก
นั่นแปลว่าเจ้าจะทำให้ข้าเจ็บปวด
ข้าไม่เข้าใจความหมายที่ท่านพูดหรอกนะ แต่ว่า จำเป็นต้องตัดผมด้วยเหรอ
การตัดผม เป็นสัญลักษณ์ของการตัดจากความคิด เป็นสัญลักษณ์ของการตัดความหลงไหลทางกาย ข้าต้องการที่จะละความคิดเรื่องวัตถุนิยม เจ้าจะช่วยข้าหน่อยได้ไหม คิดซะว่า เป็นคำสั่งสุดท้ายในฐานะของเจ้าชาย
พระเจ้าจงเจริญ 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 พระเจ้าจงเจริญ
ทำอะไรมังคลา
ท่านก็ทำด้วยสิ พระเจ้าจงเจริญ พระเจ้าจงเจริญ พระเจ้าจงเจริญ
เหลวไหลนะมังคลา ทำไมถึงมีเรื่องวุ่นวายในวังกันตั้งแต่เช้า
ถ้าทำได้นะ ข้าคงฉลองไปแล้ว ให้ทานผู้หิวโหย และบริจาคทรัพย์แก่พวกพราหมณ์
อะไรที่ทำให้ท่าน อารมณ์ดีแบบนี้ท่านแม่
เอา กินซะสิ แม้แต่เจ้าก็จะไม่ปฏิเสธแน่นอน กินซะ
มีเรื่องอะไรกัน
<laughs> ท่านก็กินสิ
บอกเหตุผลมาก่อน
คำทำนายของอสิตมุนีเป็นจริงแล้วนะสิ
ว่าไงนะ
สิทธัตถะหายตัวเข้าไปในป่าแล้ว เขาสละทุกอย่าง ละทิ้งหมดแล้วทุกอย่าง เขาละทิ้งทางโลก และเปิดประตูสู่ขุมทรัพย์ ให้กับเรา
นี่เจ้าพูดจริงหรือมังคลา
กินสิ
ถ้าเขาต้องไป น่าจะไปเร็วกว่านี้2-3 วัน ทำไมต้องไปหลังจากที่เมืองพังพินาศด้วย
เจ้ามันตาบอด เจ้าจะเห็นภาพชัดกว่านี้ถ้าเจ้ามองภาพรวม ไม่มีสมบัติแล้วยังไง แต่เจ้า จะได้ครอบครองแผ่นดิน ไม่นานหลังนั่งบัลลังก์ เจ้าก็จะมั่งมีเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> เจ้ากับพ่อรีบเข้าเฝ้าฝ่าบาท และบีบน้ำตาร้องไห้ เขาจะต้องถูกใจแน่
<laughs> นั่นสินะ
ไม่ว่าข้าจะมั่งมีหรือไม่ แต่เจ้าได้ทิ้งของมีค่าเอาไว้สิทธัตถะ
อย่ามัวเสียเวลาอยู่เลยนะ เร็วเข้าสิ ทำตามที่ข้าบอก ไปหาฝ่าบาทไปร้องไห้ ไป
ไปสิเทวทัต
ไปสิไป <laughs> เฮ้ย อสิตมุนี ท่านคือผู้หยั่งรู้จริงๆ <laughs>
เอาทั้งหมดนี้ให้ฝ่าบาทด้วย ข้ารู้ว่าเขารักข้ามาก เจ้าจงไปปลอบเขา และบอกว่า ข้าจะรีบกลับไปเมื่อข้าค้นพบคำตอบแล้ว ข้าต้องการจะขจัดความเศร้าให้หมดไป
เจ้าชาย การพลัดพรากจะไม่ทำร้ายเขาเหรอ แล้วข้าจะปลอบเขายังไง ข้าเองก็ยังหยุดร้องไห้ไม่ได้เลย แล้วถ้าพระมเหสีถามว่า ฉันนะ ทำไมเจ้ากลับมาคนเดียว แล้วข้าจะบอกนางยังไง
ก็บอกไปว่าการพลัดพรากน่ะ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ยังไงล่ะ อย่าโศกเศร้าเลยฉันนะ ข้าต้องใช้ชีวิตแบบนักบวช ข้าอยากที่จะประสบกับความโศกเศร้า รู้จักกับมันอย่างใกล้ชิด ข้าถึงได้ละทิ้งความรื่นเริงของชีวิต เจ้าไม่ต้องห่วงข้าหรอกนะ กลับไปกับเมลพัสเซอร์ แล้วก็ บอกสิ่งที่ข้าบอกกับทุกคนด้วย
เจ้าชาย ข้าไปกับท่านด้วยไม่ได้เหรอ
นักบวชไม่มีคนรับใช้นะฉันนะ
แต่พวกเขามีลูกศิษย์
แต่ข้าไม่ใช่กูรู เมื่อไหร่ก็ตามที่ข้าเห็นแจ้งแล้ว ข้าจะเรียกหาเจ้าแน่ เจ้ากลับไปซะเถอะ นี่คือคำสั่งสุดท้าย ชนะ ฝากดูแลกันทกะแทนข้าด้วยนะ ให้ยามากินทุกวันด้วยล่ะ รีบไปเถอะ พวกเจ้าต้องเดินทางกันอีกตั้งไกลเชียวนะ เดินทางโดยสวัสดิภาพเหรอ
ดูสิ หลังจากสงคราม ก็มีหายนะอีกครั้ง
เรื่องอะไรอ่ะ
เมื่อคืน เจ้าชายสิทธัตถะ เดินทางเข้าป่าแล้ว
ว่าไงนะ พูดจาเหลวไหล เจ้านี่มันชอบพูดแต่เรื่องอัปมงคลนะเนี่ย
ข้าไม่ได้โกหกนะ ไม่เชื่อถามเราสิกาดูสินางมานั่นแล้ว ถามดูสิ นี่เราสิกาเรื่องจริงหรือเปล่าเจ้าชายหายเข้าป่าไปแล้วจริงเหรอ
จริง
ตายแล้ว
กินสิกัณฐกะ เจ้าชายจะไม่กลับมาแล้วนี่ กินซะเราต้องกลับไปกบิลพัสนะนี่เป็นคำสั่งของเจ้าชาย ข้าเองยังกลืนน้ำไม่ลงสักหยดเลย แล้วเจ้าจะกินได้ยังไง เราทั้งคู่ต่างก็รักเจ้าชาย เจ้าบอกข้าสิกัณฐกะ ข้าจะบอกทุกคนที่กบิลพัสว่ายังไงดี ถ้าฝ่าบาทถามว่า ทำไมเจ้าชายไม่กลับมาด้วย ข้าจะตอบเขายังไง ข้าจะปลอบเจ้าหญิงยโสธรายังไง เราจะอยู่โดยไม่มีเจ้าชายยังไงกันทกะ เราจะอยู่ยังไง
ฮะ
เฮ้ย ดูสิ ข้าพลาดเป้าเพราะเจ้ามาขัดจังหวะเฮ้ยเสียอารมณ์
เจ้าล่าสัตว์ทั้งที่ เป็นนักบวชงั้นเหรอ
แค่ปลอมตัว ข้าคือนายพราน ที่ข้าแต่งตัวแบบนักบวชเนี่ยก็เพื่อตบตาพวกสัตว์ต่างๆ
ถ้าเป็นแบบนี้พวกมันจะหมดความไว้ใจมุนีและนักบวช เจ้ากำลังทำลายชุดของพวกเขาอยู่นะรู้ไหม
แต่เจ้าต้องทำบางอย่างเพื่อความอยู่รอดในป่านี้
เจ้าจะหยุดล่าไหมถ้าข้าเจอ ให้สมบัติไว้ใช้ตลอดชีวิตน่ะ
สมบัติ เห็นจะมีแต่ตัว แต่ถ้าเจ้ามีสมบัติแล้วก็ ข้าจะเอาไปลงทุนทำการค้า
แต่เจ้าต้องถอดชุดของเจ้า และเอามาให้ข้าซะก่อน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกัน และข้าจะให้ชุดของข้าแก่เจ้า
เปลี่ยนชุดกันเหรอ
ใช่แล้วสหาย ชุดของข้าน่ะประดับไปด้วยเครื่องเพชร
ฮะ
และถักทอด้วยด้ายทองคำ เจ้าจะสบายไป ตลอดชาติเลยล่ะถ้าเอามันไปขายเนี่ยนะ
ก็ได้ ว่าแต่เจ้าจะเอาชุดนักบวชไปทำอะไร
ข้าจะกอบกู้ความไว้ใจจากพวกสัตว์ และข้าจะเป็นเพื่อนกับมัน
อืม
सत्य कथा पुरुषार्थ कथा सुनो सुनो सिद्धार्थ कथा।